ฝึกยืนกลิ้งไปกับแอดมินหญิงนะครับ คลิปนี้มันก็น่าจะสักพักแล้วแต่ผมไม่มีเวลาตัดนะครับ เนี่ยครับ ก็แอดมินหญิงใครที่ยืนกลิ้งมาตั้งนานยังยืนไม่ได้นะแอดมินหญิงจะยืนกลิ้งได้แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ก็คือเทคนิคไถชนกำแพงครับ ก็เรามีอะไรไถชนก็แข็งๆก็เนี่ยกำแพงเอยเนี่ยครับ อะไรเอยก็เป็นเหล็กอะไรของพี่เขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับ ในสวนสาธารณะครับเนี่ยครับ ครับไถชนแล้วก็ดึงกลับมาครับ ก็คลิปมันนานแล้วผมไม่มีเวลาตัดครับ ก็เลยมันมีหลายคลิปครับของพี่เขาที่พี่เขาส่งมาท่ายืนเนี่ยครับ แต่พอดีผมไม่มีเวลาตัดนะครับ ผมตัดคลิปของหน้านี้ก็เออเสียดายนะอุตส่าห์ส่งมาตั้งสี่ห้าคลิปไอ้ของท่าเนี้ยก็เลยตัดให้พี่ดีกว่าครับ เนี่ยครับ ผู้หญิงก็ยืนได้นะ ผมเห็นผู้หญิงยืนได้กันเยอะแยะนะครับ ยืนยากยืนได้ข้อดีก็คือมันเท่ครับผม <laughs> ใครใครก็อยากก็คือเอาง่ายๆคนเล่นลูกกลิ้งไม่มีใครอยากไม่อยากไม่ยืนได้หรอก ผมบอกเลยสำหรับสายลูกกลิ้งนะไอ้เป้าหมายที่แบบมันไม่ได้ไปเชิงกล้ามไอ้สายนักกล้ามนะครับเป้าหมายไอ้ก็คือสายกลิ้งพวกเนี้ยสายคนธรรมดาเนี่ยยืนกลิ้งได้มันเท่แค่นั้นแหละ ผมบอกเลยถามว่าถ้าเอาแค่รูปร่างอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องยืนหรอกฝึกแค่หัวเข่าก็ได้ แต่ถ้าอยากเท่ก็คือต้องฝึกยืนให้ได้ครับ ก็คนอื่นทำได้เราก็ทำทำได้ครับ มันไม่ได้เรื่องมหัศจรรย์นะครับ ผู้หญิงอ่ะยืนกลิ้งได้เยอะแยะครับ เนี่ยครับ